กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันอีกเช่นเคยนะครับผม โดยคลิปนั้นผมเนี่ยก็จะมาอธิบายเกี่ยวกับความน่าสุ่มของตัวละครอย่าง Shorekeeper ครับ หลายๆคนนะครับผมอาจจะยังลังเลอยู่ว่าสุ่ม Shorekeeper ใน patch นี้ดีไหม หรือว่ารอข้ามตู้หน้าไปสุ่ม Camellya ดี คลิปนี้นะครับผมก็จะมาป้ายยา เอ้ยไม่ใช่สรุปให้ฟังนะครับผมว่า Shorekeeper เนี่ยควรจะสุ่มดีไหมนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูคลิปกันเลยดีกว่าครับ ไปครับ ก่อนจะไปดูคลิปกัน ผมต้องขอฝากร้าน Mello Topup ร้านเติมเกมคุณภาพ เติมถูก เติมไว ปลอดภัยแน่นอน มีเกมให้เลือกเติมมากมาย ไม่ว่าจะเป็น Genshin Impact Honkai Star Rail อาร์ โอ วี Valorant และเกมอื่นๆอีกมากมาย พร้อมโปรโมชั่นสุดคุ้มหลากหลายรูปแบบสำหรับใครที่สนใจเนี่ยสามารถกดลิงก์ใต้ description หรือจะสแกน QR code แอดไลน์บนหน้าจอไปก็ได้นะครับ แรกเริ่มผมผมจะมาตอบคำถามที่ทุกคนสงสัยก่อนครับว่า Shorekeeper เนี่ยน่าสุ่มกันหรือไม่ Shorekeeper ผมขอบอกไว้นะครับว่า Shorekeeper เนี่ยเป็นตัวละครที่น่าสุ่มเป็นอย่างมากครับเพราะว่า Shorekeeper เนี่ยเป็นตัวละคร support ที่ทำหน้าที่ได้หลากหลายเลยครับผมไม่ว่าจะเป็นการฮิวเลือดให้กับเพื่อนร่วมทีมได้นั่นเองครับผมโดยเราสามารถฟื้นฟู เอช พี ให้กับเพื่อนร่วมทีมได้เนี่ยได้สองวิธีด้วยกัน วิธีแรกก็คือการกดใช้ skill E หรือว่าคือ Resonance Skill ครับผมเราสามารถฮิวเลือดให้กับเพื่อนร่วมทีมเนี่ยด้วยทาง skill E ได้กับอีกวิธีหนึ่งครับผมก็คือการกดใช้ Ultimate Skill เพื่อสร้าง field สนามขึ้นมา แล้วก็สามารถฮิวเลือดให้กับเพื่อนร่วมทีมเนี่ยได้ทุก สาม วิเลยนั่นเองครับ และนอกจากนั้นผมยังสามารถ buff damage ให้กับเพื่อนร่วมทีมได้ โดยการ buff damage เนี่ยก็สามารถทำได้หลายวิธีเช่นเดียวกันครับ โดยวิธีหลักๆเลยเนี่ยก็คือการกด Ultimate Skill สร้าง field สนามขึ้นมาครับผม โดย field สนามเนี่ยถ้าเกิดอัปเกรดถึงขั้นสุดท้ายเนี่ยจะสามารถเพิ่มอัตรา critical ให้กับสมาชิกในทีมได้ บวกทั้งยังสามารถเพิ่ม damage critical ให้กับเพื่อนร่วมทีมได้ด้วยเช่นเดียวกันนั่นเองครับ และในส่วน Outro Skill ของตัวละครนี้ผมก็ยังสามารถเพิ่ม damage ของสมาชิกทีมเนี่ยได้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ด้วยนั่นเองครับ ถือว่า skill buff ของตัวละครนี้ผมมีหลากหลายมากจริงๆครับ ส่วนในด้านของการทำ damage นะครับผมในส่วนของ Shorekeeper เนี่ยจะเป็นตัวละครตำแหน่ง support แต่ว่าตัวละครนี้ผมสามารถทำ damage ได้ระดับหนึ่งเลยครับผมแต่อาจจะไม่ได้เยอะมากขนาดนั้นเพราะว่าตัวละครเนี่ยเป็นตัวละครที่เอาไว้ buff เพื่อนมากกว่า โดยการทำ damage ของตัวละคร Shorekeeper ผมจะอยู่ที่การโจมตีปกติกับการชาร์จโจมตีเลยนั่นเองครับผมโดยจะมีการทำ damage เป็น damage ผีเสื้อเข้าโจมตีศัตรูนั่นเองครับนอกจากนั้นแล้วผมในการชาร์จโจมตีเนี่ยจะมีข้อดีอย่างหนึ่งก็คือเราสามารถรวบมอนจากการชาร์จโจมตีได้ครับผม จะทำให้เวลาเราเจอกับมอนเยอะๆเนี่ยเราสามารถโจมตีได้ง่ายขึ้นนั่นเองครับ นอกจากนั้นแล้วผมยังมีความสามารถอีกอย่างหนึ่งเลยที่ค่อนข้างคุ้มค่ามากสำหรับการเล่นตัวละครนี้ก็คือตัวละครนี้ผมสามารถกดชาร์จโจมตีแล้วกลายร่างเป็นผีเสื้อได้จะทำให้เราเนี่ยสามารถเดินทางได้เร็วยิ่งขึ้นในการเล่นแบบว่าเดินวนเก็บของเก็บดอกไม้เก็บของต่างๆใน map นั่นเองครับผมโดยเวลาเราไปใกล้ๆกับของสิ่งนั้นเนี่ยแล้วเราอยู่ในสถานะผีเสื้อเนี่ยของก็จะถูกดูดเข้าตัวเราอัตโนมัติด้วยนั่นเองครับผม ในส่วนของความสามารถเพิ่มเติมของตัวละคร Shorekeeper เนี่ยยังสามารถเล่นควบคู่กับตัวละคร Rover หรือว่าตัวละครหลักของเราได้ด้วยนั่นเองครับเพราะว่าจะมี passive ที่ว่าเราสามารถเพิ่มการฟื้นฟูพลังงานของ Rover เนี่ยเพิ่มขึ้นอีก สิบเปอร์เซ็นต์ได้ด้วยนั่นเองครับผม ส่วนในด้านของการเล่นแล้วก็แนวทางการปั้นตัวละครเนี่ยตัวละครนี้ผมเป็นตัวละครที่เล่นค่อนข้างง่ายแล้วก็ปั้นตัวละครง่ายด้วยครับเพราะว่า stat ที่สำคัญที่สุดเนี่ยก็คือการฟื้นฟูพลังงานต้องทำ สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าคุณอยากรู้เหตุผลว่าทำไมต้องทำ สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็สามารถไปดูกันในไกด์คลิปตัวละครเต็มกันได้ครับผมผมจะใส่ลิงก์ไว้ที่ใต้ description กับตรงปักหมุดบนขวาครับผมที่เป็นรูปตัว i สามารถคลิกเข้าไปได้เลยนะครับก็จะมีอธิบายละเอียดเลยว่าต้องปั้นตัวละคร stat ยังไงบ้างนะครับ ในส่วนที่ใครกำลังลังเลอยู่ว่าจะสุ่ม Camellya ดีหรือว่าจะสุ่ม Shorekeeper ดีเนี่ยผมแนะนำว่าให้สุ่ม Shorekeeper ไปก่อนเลยครับผมเพราะว่า Shorekeeper เนี่ยมันค่อนข้างสำคัญคือแบบว่า Shorekeeper เนี่ยมันเล่นไปได้ทุกทีมอ่ะคือถ้าเกิดคุณมี Shorekeeper อยู่ในรหัสเนี่ยคุณก็สามารถเล่นได้ตลอดเวลาคุณเอาไปลงหอคอยเอาไปลงด่านต่างๆลง dungeon ต่างๆเนี่ยคุณสามารถใช้ Shorekeeper ได้ทุกสถานการณ์เลยส่วนในตัวของ Camellya เนี่ยมันก็ดีครับผมแต่ว่าข้อมูลตัวละครเนี่ยมันยังไม่เยอะแล้วก็ตัวละครเนี่ยจะเป็นตำแหน่ง Dps เป็นหลักเทียวเนี่ยมันเทียบกับ Shorekeeper ไม่ได้ด้วยซ้ำครับถ้าเกิดคุณมีงบพอเนี่ยก็แนะนำว่าสุ่มทั้งสองตัวไปเลยครับแต่ว่าถ้าเกิดคุณมีงบตัวเดียวเนี่ย แนะนำว่าให้สุ่ม Shorekeeper แทนครับผมเพราะว่าในเกมเนี่ยมันมีตัวละคร support ที่ heal ได้เนี่ยมีแค่ Shorekeeper กับเวอรีนาตอนนี้สองตัวเนี่ยมันน้อยเกินไปครับผมส่วน Dps ตำแหน่งเดียวกับ Camellya เนี่ยมันค่อนข้างมีหลายตัวแล้วนั่นเองครับ ส่วนในด้านใครที่มีงบเยอะผมเดี๋ยวเรามาดูข้อมูลของ Resonance Chain หรือว่ากลุ่มดาวของ Shorekeeper ดีกว่าครับว่าควรสุ่มที่ Resonance Chain เท่าไหร่ดีนะครับ โดยที่ผมจะแนะนำเนี่ย Resonance Chain ที่สำคัญเนี่ยจะเป็น Resonance Chain ที่ หนึ่ง สอง แล้วก็ หก ครับผมเพราะว่าหนึ่งเนี่ยหนึ่งเนี่ยมันจะเพิ่มรัศมีแล้วก็การฟื้นฟูแล้วก็ buff เนี่ยเพิ่มถึง หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยค่อนข้างเยอะนั่นเองครับผมแล้วก็เพิ่มระยะเวลาของสนาม field Ultimate Skill ด้วย แล้วก็ Resonance Chain ที่สองเนี่ยจะเพิ่ม Attack ให้กับสมาชิกในทีมเนี่ยเพิ่มอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับผมถ้าเกิดคุณสามารถสุ่ม Resonance ที่หนึ่งกับสองได้เนี่ยสามารถเพิ่ม damage ได้เยอะมากเลยนั่นเองครับ ส่วน Resonance Chain ที่หกเนี่ยมันจะเพิ่มตัวคูณของ Intro Skill ขึ้นมาได้ครับผมทำให้ Intro Skill ของตัวละคร Shorekeeper เนี่ยค่อนข้างมี damage ที่แรงขึ้นนั่นเองครับ ถ้าให้สรุปคร่าวๆเลยครับผม Resonance Chain ที่ผมจะแนะนำเนี่ยให้สุ่มไปถึง Resonance Chain ที่สองหรือว่าคือสุ่ม Shorekeeper เนี่ยทั้งหมดสามตัวด้วยกันครับพอจะได้การ buff เพิ่ม damage เพิ่มขึ้นการฟื้นฟูเพิ่มขึ้นแล้วก็ระยะเวลาของ skill Ultimate เนี่ยเพิ่มขึ้นด้วยนั่นเองครับผมแล้วก็กลุ่มดาวอื่นเนี่ยมันก็ดีครับผมแต่ว่ามันค่อนข้างที่จะเปลืองงบไปหน่อยผมแนะนำว่าสุ่มแค่ถึงกลุ่มดาวที่สองก็เพียงพอแล้วนั่นเองครับ ก็จะประมาณนี้ผมสำหรับรายละเอียดของคลิปนี้ถ้าเกิดใครกำลังลังเลอยู่ว่าจะสุ่ม Shorekeeper ดีไหมเนี่ยขอแนะนำว่าสุ่มไปเลยก็ดีครับผมเพราะว่าตัวละครเนี่ยได้ใช้ประโยชน์แน่นอนแต่ถ้าเกิดใครอยากจะรอ Camellya เพราะว่าเป็นตัวอวยหรือชอบมากเนี่ยก็สามารถรอได้นะแล้วแต่การตัดสินใจของพวกท่านทุกคนเลยนั่นเองครับสำหรับคลิปในวันนี้ก็จะมีเพียงประมาณเท่านี้ครับผมก็ก่อนจะลาจากกันผมขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมถึง สี่พัน subscribe กันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ